สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับยิวรีวิวแอปนะคะ วันนี้ยิวก็จะมา พาเพื่อนๆไปดูเว็บไซต์ที่ ดู YouTube ก็ได้เงินค่ะ อย่างว่าเนาะเพื่อนๆ ตอนนี้ช่วงโควิด ใครก็อยู่บ้าน ใครก็ work from home แล้วก็อยากมีรายได้เสริม ดังนั้นยิวจะพาเพื่อนๆไปดูรายได้เสริมนะคะ ที่เพียงดู YouTube ก็ได้เงิน ให้เพื่อนๆกดเข้าลิงก์ ที่อยู่ด้านล่างคลิปค่ะ คัดลอกไปหรือว่ากดเข้าไปเลยก็ได้นะคะ กดวางที่ Google นะคะ กดค้นหา ก่อนอื่นเลยลักษณะหน้าตาของแอปจะเป็นแบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆกดคำว่าเข้าสู่ระบบด้านบนนี้ เพื่อนๆจะเห็นคำนี้ไหมคะ เข้าสู่ระบบทับสมาชิก สมัครสมาชิกนะคะ ให้เพื่อนๆอ่านรายละเอียดบริเวณนี้ กติกาเงื่อนไขการถอนเงินต่างๆ แล้วก็ทำการล็อกอินเข้าด้วย Facebook นะคะ แต่ของยิวเนี่ยจะเป็นลักษณะของการสมัครอยู่แล้วนะ มันก็เลยจะเข้าง่ายนะคะ ขั้นตอนการดู YouTube และได้เงินให้เพื่อนๆกดไปที่ขีด3ขีดนี้เลย ชมวิดีโอ เพื่อนๆจะเห็นคลิปวิดีโอต่างๆนะคะ ที่เขาจะให้เราดู แล้วก็จะได้เงินมานะคะ เดี๋ยวยูจะลองยกตัวอย่างอย่างเช่น 1 วิดีโอ อย่างเช่นวิดีโอนี้นะคะ ยากูซ่า กับนักสืบสาวมาดเข้มนะคะ ความยาวของวิดีโอที่เราจะต้องดูเนี่ย ก็คือ 23 วินาที รายรับของเราคือ 0.01 สตางค์นะคะ ให้เรากดเข้ามาเลย เขาจะบอกว่ามีผู้ชมตอนนี้ 890 คน ความยาวของวิดีโอเท่าไหร่ ถ้าเกิดเราดูจบเนี่ย เราจะได้กี่บาทนะคะ ให้เรากดคำว่าเริ่มเล่นวิดีโอเลยนะคะ เว็บไซต์นี้นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่สามารถถอนเงินได้จริงนะคะ เพียงแค่มี ยอดเงินตามที่เขากำหนดก็คือ 12 บาทนะคะ ให้เพื่อนๆเก็บสะสมไปเรื่อยๆ ดูไป เปิดทิ้งไว้ไม่ต้องกดข้ามนะคะ ถ้ากดข้ามมันก็จะไม่ บันทึกยอดเงินให้เรานะคะ แล้วเราจะดูตรงไหนล่ะ ว่าเราได้เงินเท่าไหร่แล้ว ให้เพื่อนๆกดไปที่คำว่าเมนูตรงนี้ค่ะ ตอนนี้ยูดูมาได้สักพักแล้วนะคะ ก็จะ ได้2บาทจุด41สตางค์นะคะ ส่วนกล่องของขวัญนะคะ จะมีกล่องของขวัญมาให้เราทุกๆ1ชั่วโมง เราสามารถกดคำว่ากล่องของขวัญแล้วก็เปิดดูได้เลยนะคะ เวลาเพื่อนๆจะถอนเงินนะ ให้เพื่อนๆนะคะ เข้าไปใน คำว่าช่องทางการรับเงินค่ะ แล้วก็กดไปเลยว่าเราต้องการ แจ้งถอนเงินทางไหน รับเงินผ่านธนาคารหรือว่าทางอะไรให้เราใส่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กดถอนเงินได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเว็บไซต์ที่น่าสนใจนะคะ หากเพื่อนๆคนไหน อยากได้รายได้เสริม ถึงแม้ยอดเงินมันจะไม่ได้เยอะนักนะคะ แต่ถ้าสะสมไปเรื่อยๆ มันก็ทำให้เราพอจะได้ค่าขนมเนาะ หากเพื่อนๆสนใจอย่าลืมไปสมัครกันนะคะ เดี๋ยวยูจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้นี้นะ เราพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย